สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วเนาะกับแม่คนมือบอนจ้ะ แม่คนมือบอน มีไม้สวยๆมาจัดจำหน่ายอีกแล้วเนาะ ในราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะหนึ่งร้อยบาททุกต้นทุกกระถางเลยนะจ๊ะสวยทุกกระถางสวยทุกต้นเลยจ้ะ ใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะจ๊ะถ้าใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้กันได้เลยเนาะเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาจ้ะจะได้ดูหน้าไม้กันได้เนาะถ้าสนใจต้นไหนอยากเห็นหน้าชัดๆให้ถ่ายรูปส่งให้ดูเราก็จะทำให้นะจ๊ะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่เนาะใครสนใจก็สั่งได้นะจ๊ะ ไม้ชุดนี้เป็นไม้ไซส์ตั้งแม่นะจ๊ะใหญ่ทุกกระถางใหญ่ทุกต้นเลยจ้ะ ถ้าคนสั่งไปแล้วต้องเตรียมหากระถางหกนิ้วหรือแปดนิ้วอัพกระถางกันขึ้นได้เลยนะจ๊ะเพราะใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ถ้าใครยังไม่มีดินใบก้ามปูที่จะเปลี่ยนกระถางก็สั่งทางสวนของเราได้เลยนะจ๊ะ ก่อนจะเจอบอนสีก็ฝากกันเหมือนเดิมจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราเนาะลืมบอกค่าจัดส่งอีกแล้วจ้ะค่าจัดส่งเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ ถ้าแบบปลายทางก็แปดสิบบาทจ้ะถ้าแบบโอนก็หกสิบบาทนะจ๊ะแบบเหมาเหมาจ้ะยิ่งสั่งเยอะยิ่งได้กำไรเนาะ ถ้าเนี่ยช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะไม่รู้จะหาของขวัญอะไรให้กับคนที่เรารักให้กับคนเพื่อนๆที่เรารักเนาะสั่งบอนสีของเราไปเลยจ้ะ ไปจัดกระถางสวยๆมอบเป็นของขวัญกันได้เลยนะจ๊ะสวยทุกกระถางจ้ะวันนี้เรามาเจอบอนสีสวยๆ ต้นที่หนึ่งกันได้เลยจ้า เจอกันกับกระถางที่หนึ่งนะจ๊ะ เขามีชื่อว่าสุวรรณรักษ์นะจ๊ะให้ดูหน้านี้เลยนะจ๊ะหน้านี้จ้ะ ใบล่าสุดที่เพิ่งกางออกมานะจ๊ะด่างแบบนี้เลยนะจ๊ะสุวรรณรักษ์เนาะแล้วหลอดใหม่กำลังจะกางออกมานี่จ้ะให้ดูอย่างนี้เลยเนาะนี่ดูอย่างนี้เลยจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยเนาะกำลังจะกางเลยจ้ะกระถางที่หนึ่งนะจ๊ะสุวรรณรักษ์นะจ๊ะ กระถางที่สองจ้ะนี่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะสีแจ่มๆนะจ๊ะ มณีรักษมีนะจ๊ะมณีรักษมีนี่สวยจริงๆจ้ะกระถางที่สองนะจ๊ะ มณีรักษมีนี่จะเป็นไม้แข็งแรงเนาะไม้ใบหนาก้านแข็งจ้ะเลี้ยงนอกตู้ได้สบายๆเลยนะจ๊ะโอ้โหสวยมากเลยเนาะนี่ให้ดูใบนี้เลยนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่สองนะจ๊ะ กระถางที่สามนะจ๊ะเขามีชื่อว่าเพชรสีจอมทองนะจ๊ะให้ดูนี่ใบหลอดใหม่เพิ่งกางออกมานะจ๊ะเป็นใบล่าสุดจ้ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยเนาะด่างเหลืองสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเพชรสีจอมทองนะจ๊ะกระถางที่สามจ้า กระถางที่สี่จ้ะมณีรัศมีนะจ๊ะนี่ให้ดูเลยจ้ะความด่างของเขาเนาะ แล้วต้นใหญ่นะจ๊ะแม่คนมือบอนบอกเลยเนาะว่าให้ไปหากระถางหกนิ้วแปดนิ้วรอกันได้เลยจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะมณีรัศมีจ้ะกระถางที่สี่นะจ๊ะ กระถางที่ห้าก็ยังเป็นมณีรัศมีอยู่นะจ๊ะสวยจริงๆจ้ะ ชุดนี้ละมณีรัศมีออกมาได้สวยมากเลยนะจ๊ะกระถางที่สี่นะจ๊ะไซส์ใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่จ้ะ กระถางที่ห้านะจ๊ะแหม บอกไปกระถางที่สี่เลยจ้ะขอโทษทีเนาะกระถางที่ห้านะจ๊ะมณีรัศมีจ้ะด่างสวยๆอย่างนี้เลยเนาะในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้ะหนึ่งร้อยบาทจะขายกันถูกๆราคาย่อมเยาเลยนะจ๊ะ กระถางที่หกจ้ะหน้าสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่ใบล่าสุดเปิดด่างมาอย่างนี้เลยนะจ๊ะ เพิงรัตนานะจ๊ะโอ้โหชื่อของเขาเนาะ ชื่อก็เพราะเนาะรูปก็สวยจ้ะนี่ให้ดูอย่างนี้เลยจ้ะใบล่าสุดเนาะใหม่ๆคิดว่าจะไม่ด่างจะด่างแล้วเนาะด่างแล้วจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะเพิงรัตนาจ้ะกระถางที่หกนะจ๊ะ กระถางที่เจ็ดจ้ะมณีล้อมเพชรเนาะมณีล้อมเพชรนี่เปิดด่างแล้วเนาะแล้วมีอยู่สองต้นสองต้นแล้วให้ลูกแล้วหนึ่งต้นนะจ๊ะ หน้าสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเป็นไม้แข็งแรงเนาะเป็นไม้แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะจ๊ะ กระถางที่เจ็ดนะจ๊ะมณีล้อมเพชรจ้า กระถางที่แปดก็ยังเป็นมณีล้อมเพชรอยู่เนาะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเปิดด่างชมพูมาแล้วนะจ๊ะเปิดด่างชมพูสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะมณีล้อมเพชรจ้ะกระถางที่แปดนะจ๊ะ กระถางที่เก้า ด่างทุกใบจ้ะด่างทุกใบสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ เสน่ห์ดารานะจ๊ะเสน่ห์ดาราจ้ะเปิดด่างสวยๆอย่างนี้เลยเนาะมีหลอดใหม่กำลังจะกลางจะเหลืองมาเลยเนาะเหลืองมาเลยจ้ะกระถางที่เก้านะจ๊ะเสน่ห์ดารานะจ๊ะ กระถางที่สิบจ้ะนี่ก็เสน่ห์ดารานะจ๊ะนี่โอ้สวยจริงๆด่างจริงๆจ้ะนี่ใบล่าสุดเนาะ สวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่สิบนะจ๊ะเสน่ห์ดารานะจ๊ะ ในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเนาะดูกระถางนี้จ้ะไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะเปิดด่างมาทั้งใบเลยจ้ะด่างส้มเลยเนาะ โอ้โหเขามีชื่อว่าอ่านไม่ออกจ้ะเดี๋ยวต้องให้บาสคนมือบอนอ่านให้ฟังจ้ะ รัตนมนตราจ้ะรัตนมนตราโอ้โหใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่นะจ๊ะกระถางแปดนิ้วเตรียมรอกันได้เลยเนาะสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะไม้แข็งแรงเนาะก้านแข็งใบหนาจ้ะ รัตนมนตานะจ๊ะกระถางที่สิบเอ็ดจ้า กระถางที่สิบสองมณีรัศมีแน่นอนเปิดมาสวยๆอย่างนี้จ้ะสวยจริงๆ โอ้โหนี่ดูใบนี้เนาะแล้วให้ดูใบนี่นี่ดูใบนี้นะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะแล้วใบหนาแล้วใบดกโอ้โหฟอร์มกอสวยจริงๆจ้ะกระถางที่สิบสองนะจ๊ะมณีรัศมีจ้า กระถางที่สิบสามจ้ะโอ้โหด่างได้ด่างดีแม่คุณเอ้ย ด่างอะไรได้ขนาดนี้เนาะนี่ ด่างสวยๆนี่เลยจ้ะ ใบล่าสุดนี่ให้ดูใบล่าสุดนะจ๊ะมณีรัศมีแผลงนะจ๊ะเขาแผลงออกมาได้สวยไหมจ๊ะ สวยจริงๆจ้ะสวยจริงๆด่างทุกใบนะจ๊ะด่างขาวด่างเหลืองอย่างนี้เลยเนาะมณีรัศมีนะจ๊ะกระถางที่สิบสามจ้า กระถางที่สิบสี่เคยมีคนถามหาอยู่ว่ามีอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกจ้ะ สวยๆเลยเนาะ สัตตะบงกฎจ้ะนี่ด่างแบบนี้เลยเนาะใบล่าสุดจ้ะ สัตตะบงกฎจ้ะสวยๆเลยสวยจริงๆจะสวยจริงๆแบบนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่สิบสี่นะจ๊ะสัตตะบงกฎจ้า กระถางที่สิบห้าโอ้โห แม่คุณเอ้ยสวยได้สวยดี ด่างอะไรขนาดนี้เนาะ มณีนพรัตน์นะจ๊ะมณีนพรัตน์จ้ะ ด่างเหลืองจ้ะด่างเหลืองนี่หลอดใหม่ที่เพิ่งกางออกมานะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะมณีนพรัตน์จ้ะกระถางใหญ่ๆสวยๆเลยจ้ะในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเนาะกระถางที่สิบห้านะจ๊ะ กระถางที่สิบหกจ้ะ เดี๋ยวอ่านโฉนดก่อนจ้ะมณีรัศมีนะจ๊ะนี่ดูความด่างของเขาโอ้โหแล้วหลอดนี่กำลังจะกลางนะจ๊ะด่างเหลืองมาเลยนะจ๊ะเหลืองเลยเนาะหลอดนี้จ้ะกระถางที่สิบหกนะจ๊ะ มณีรัศมีจ้า กระถางที่สิบเจ็ด กระถางนี้เดี๋ยวเขามีชื่อว่าอะไรหาโฉนดไม่เจอจ้ะ เดี๋ยว ฝังอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้อ๋อไม่มีฝังจ้ะเดี๋ยวให้ดูกระถางข้างๆอ๋อแทนคุณจ้ะแทนคุณ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่ให้ดูหน้าเหลืองอย่างนี้เลยนะจ๊ะเหลืองสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ ด่างทุกใบเนาะด่างทุกใบให้ดูความด่างของเขานะจ๊ะสวยอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่สิบเจ็ดนะจ๊ะแทนคุณจ้า กระถางที่สิบแปดอันนี้ก็แทนคุณเนาะนี่ให้ดูความสวยของเขานะจ๊ะนี่ โอ้โหด่างฮาร์ปอย่างเงี้ยเลยจ้ะนี่ด่างฮาร์ปเลยนะจ๊ะสวยๆอย่างเงี้ยเลยจ้ะหลอดใหม่มานี่เหลืองมาเลยนะจ๊ะ แทนคุณจ้ะกระถางที่สิบแปดนะจ๊ะ
ขอขั้นเวลาความสุขสักครู่ครับ มีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอครับ วันนี้มีตู้อบบอนสี สี่ ขนาดมาจัดจำหน่ายครับ ขนาดที่หนึ่งครับ กว้างเมตรห้าสิบครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ ขนาดที่สองกว้างเมตรเจ็ดสิบครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ขนาดที่สามกว้างสองเมตรครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท และขนาดที่สี่ครับ กว้างสามเมตร ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พร้อมของแถมมากมายครับ ผ้าใบ ผ้าใบรองน้ำ พร้อมคลิปวิดีโอวิธีการประกอบตู้ ใครสนใจทักไลน์มาเลยครับ
กระถางที่สิบเก้านะจ๊ะเขามีชื่อว่าเพชรมารินนะจ๊ะเพชรมารินจ้ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะใบดกๆเนาะดูความด่างของเขาเนาะความด่างของเขาด่างจริงๆจ้ะด่างสวยมากมายเลยจ้ะกระถางที่สิบเก้านะจ๊ะเพชรมารินจ้า กระถางที่ยี่สิบจ้ะมะนีล้อมเพชรนาสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเปิดด่างออกมาได้ว้าวจริงๆเนาะเห็นแล้วชื่นใจจ้ะเปิดตู้ออกมาเห็นด่างแบบนี้ก็ต้องเอาออกมาจัดจำหน่ายให้ลูกค้าเลยจ้ะกระถางที่ยี่สิบนะจ๊ะมะนีล้อมเพชรจ้า กระถางที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะใบใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะ เขามีชื่อว่า อ่านไม่ออกจ้ะต้องรอบาสคนมือบอลอ่านอย่างเดียวเลยเนาะตามองไม่เห็นจ้ะ ให้ดูความสวยกันอย่างนี้เลยเนาะรัตนมนตรานะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเปิดด่างนี่โอ้โห ด่างได้สวยมากแล้วใบใหญ่มากเลยนะจ๊ะรัตนมนตรานะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบเอ็ดจ้า กระถางที่ยี่สิบสองจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ อันนี้ก็เป็น รัตนมนตรานะจ๊ะรัตนมนตราจ้ะ ลูกแม่คนมือบอนทะเลาะกันจ้ะบุญนำกับบุญเพิ่มเนาะแหมจริงๆเลย กระถางที่ยี่สิบสองจ้ะนี่สวยอย่างนี้เลยนะจ๊ะรัตนมนตราจ้ะสวยจริงๆแล้วใหญ่เนาะ กระถางแปดนิ้วต้องรอแล้วนะจ๊ะต้องรอจะนี่ดูความด่างของเขานะจ๊ะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะกระถางที่ยี่สิบสองนะจ๊ะรัตนมนตราจ้า กระถางที่ยี่สิบสี่ด่างชมพูยี่สิบ ยี่สิบสามจ้ะเมรีบข้ามไปเลยกระถางที่ยี่สิบสามจ้ะ โวเคโนนะจ๊ะโวเคโนจ้ะ โอ้โวคาโนแหม อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเนาะ โวคาโนจ้ะเขาแผลงออกมาได้สวยมากเลยเนาะสวยจริงๆจะนี่ดูดูความด่างของเขาเนาะแล้วหลอดใหม่นี่เหลืองเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะให้ดูฝั่งไหนดีเนาะนี่ให้ดูฝั่งนี้นะจ๊ะด่างเหลืองเนาะ หลอดใหม่กำลังจะกลางจ้ะกระถางที่ยี่สิบสามนะจ๊ะโวคาโนจ้ะโอ้ยอ่านผิดอ่านถูกจ้ะ กระถางที่ยี่สิบสี่นี่ ฝังไว้สองต้นเลยจ้ะปลูกสองต้นเลยเนาะสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะสองต้นแค่หนึ่งร้อยบาทจ้ะสองต้นในหนึ่งกระถางนะจ๊ะราศีกรกฎนะจ๊ะราศีกรกฎจ้ะคุ้มจริงๆนะจ๊ะ โอ้สวยมากมายเลยจ้ะสองต้นสองแบบเนาะนี่ อันนี้ต้นแผงเนาะอันนี้นาดังเดิมจ้ะกระถางที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะราศีกรกฎนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบห้านี่ก็ราศีกรกฎจ้ะโอ้โหสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ สองต้นเหมือนกันนะจ๊ะสองต้นทุกกระถางนะจ๊ะราศีกรกฎจ้ะกระถางที่ยี่สิบห้านะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบหกจ้ะโอ้ยสวยจริงใหญ่จริงจ้ะราศีกรกฎนะจ๊ะ ตายแล้วนี่สวยอย่างนี้เลยเนาะดูสวยจริงๆจ้ะแล้วโหปลูกสองต้นเลยจ้ะปลูกสองต้นเลยนี่นี่ ให้ดูจ้ะสองต้นทุกกระถางนะจ๊ะราศีกรกฎนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบหกจ้า กระถางที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะ โอ้ มะนีร้อมเพชรนะจ๊ะมะนีร้อมเพชรจ้ะหน้าสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะด่างชมพูสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเลยนะจ๊ะไม่แพงจ้ะไม่แพงนะดูใบล่าสุดนะจ๊ะเปิดด่างส้มออกมาให้เราเห็นแล้วเนาะกระถางที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะมะนีร้อมเพชรจ้า กระถางที่ยี่สิบแปดจ้ะโวคาโนนะจ๊ะโวคาโนนี่ดูความด่างของเขาใบล่าสุดนะจ๊ะ เพิ่งกลางสุดเลยจ้ะสวยจริงๆจ้ะด่างอย่างนี้เลยนะจ๊ะโวคาโนจ้ะในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทจ้ะ สวยจริงๆจ้ะกระถางที่ยี่สิบแปดนะจ๊ะ กระถางที่ยี่สิบเก้าจ้ะนี่ก็โวคาโนนะจ๊ะนี่ สวยๆด่างอย่างนี้เลยนี่ใบล่าสุดจ้ะนี่แม่คนมือบอนให้ดูอย่างนี้เลยนะจ๊ะ โอ้ยโชว์หน้าหน่อยสิลูกเออสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะโวคาโนจ้ะ สวยๆด่างอย่างนี้เลยนะจ๊ะกระถางที่ยี่สิบเก้าจ้ะวันนี้บ้านแม่คนมือบอนลมแรงเนาะ อาจจะมีอุปสรรคการถ่ายนิดหน่อยจ้ะกระถางที่สามสิบนะจ๊ะนี่ก็โวคาโนนะจ๊ะ โวคาโนหน้าสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะนี่โอ้โหเดี๋ยวใช่ไหมใช่จ้ะ สวยอย่างนี้เลยจ้ะ กระถางที่สามสิบนะจ๊ะโวคาโนจ้ะสวยจริงๆจ้ะกระถางที่สามสิบนะจ๊ะโวคาโนจ้า กระถางที่สามสิบเอ็ดจ้ะเศรษฐีปีชวดนะจ๊ะ เปิดหน้าแดงมาอย่างเงี้ยเลยจ้ะหน้าส้มเนาะโอ้โหแล้วหลอดใหม่นี้สวยมากเลยนะจ๊ะมีแค่กระถางเดียวเนาะ อี พี นี้จ้ะหมดแล้วนะจ๊ะเศรษฐีปีชวดจ้ะโหกระถางใบนี้สวยมากเลยนะจ๊ะกระถางที่สามสิบเอ็ดจ้ะเศรษฐีปีชวดนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบสองจ้ะใครเป็นแฟนปีศาจแดงต้องเก็บบอนสีต้นนี้เนาะนี่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะปีศาจแดงนะจ๊ะมีหงแดงก็มีเนาะมามีปีปีปีศาจแดงอีกแล้วจ้ะกระถางที่สามสิบสองนะจ๊ะปีศาจแดงจ้า กระถางที่สามสิบสามก็เป็นปีศาจแดงนะจ๊ะโอ้โหสวยจริงๆจ้ะใครชอบหน้าโหดๆดุๆต้องกระถางนี้เลยเนาะนี่ให้ดูอย่างนี้เลยจ้ะสวยจริงๆนะจ๊ะปีศาจแดงจ้ะกระถางที่สามสิบสามนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบสี่จ้ะโวคาโนนะจ๊ะโอ้โหสวยมากมายกายกองมากมายสวยจริงๆจ้ะสวยจริงๆเนาะ นี่ดูใบนี้นะจ๊ะสวยมากเลยจ้ะ แล้วนี่จะเป็นใบก่อนล่าสุดเนาะเป็นใบล่าสุดแล้วอันนี้หลอดเนาะกระถางที่สามสิบสี่นะจ๊ะโวคาโนนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบห้าจ้ะ เดี๋ยวให้แม่คนมือบอนอ่านโฉนดก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวบอกผิดบอกถูกจ้ะมณีรักษมีนะจ๊ะนี่เปิดด่างสวยๆไม้แข็งแรงจ้ะ ไม้เลี้ยงนอกตู้ได้สบายสบายเลยนะจ๊ะเปิดหน้าสวยมากเลยนะจ๊ะมณีรักษมีจ้า กระถางที่สามสิบห้าเนาะโอ้โหอันนี้กระถางที่สามสิบหกจ้ะ สวยเหลือกำเหลือเกินจะเหลือกำเหลือเกินจริงๆจ้ะนี่สวยงามพระรามเก้านะจ๊ะอันนี้เปิดนี่เหลืองมาอย่างนี้เลยจ้ะสวยอย่างนี้เลยนะจ๊ะ กระถางที่ สามสิบหกจะโอ้โหสวยจริงๆจ้ะนี่สวยจริงๆกระถางที่สามสิบหกนะจ๊ะมณีรัศมีนะจ๊ะ กระถางที่สามสิบเจ็ดจ้ะไม่ยอมแพ้กันเนาะในความสวยจ้ะไม่ยอมแพ้กันจริงๆเนาะนี่ให้ดูความด่างของเขาเนาะให้ดูความด่างแล้วนี่เป็นใบล่าสุดนะจ๊ะที่เพิ่งกางออกมาจ้ะ กระถางที่สามสิบเจ็ดนะจ๊ะมณีรัศมีจ้า กระถางที่สามสิบแปดเดี๋ยวขออ่านโฉนดก่อนเนาะกลัวจะไม่มั่นใจเป็นมณีรัศมีแพลงนะจ๊ะ โอ้ยด่างได้ด่างดีแม่คุณเอ้ยด่างสวยจริงๆจ้ะหนึ่งร้อยบาทนี่คุ้มเกินคุ้มเนาะนี่ ใบนี้ด่างเหลืองเลยเนาะหลอดกำลังจะกางออกมาจ้ะ กระถางที่สามสิบแปดนะจ๊ะมณีรัศมีจ้ะโอ้สวยมากไม้ก่ายกองจ้ะ กระถางที่สามสิบเก้าโอ้โห สั่งไปเตรียมเตรียมกระถางแปดนิ้วรอเลยนะจ๊ะรัตนเทพจ้ะ โอ้โหความด่างของเขา เทพจริงๆจ้ะด่างเทพจริงๆเนาะสวยอย่างนี้เลยจ้ะแล้วนี่ใบล่าสุดอยู่ข้างล่างนะจ๊ะหลอดใหม่กำลังจะกลางจ้ะ ด่างเหลืองอย่างนี้เลยนะจ๊ะรัตนเทพจ้ะกระถางที่สามสิบเก้านะจ๊ะ กระถางที่สี่สิบจ้ะไม่มีไม่ได้ต้องมีทุก อี พี จ้ะ นี่เมืองเกาะเกร็ดจ้ะเมืองเมืองเกาะเกร็ดสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเจนสองนะจ๊ะเมืองเกาะเกร็ดเจนสองจ้ะ เขาบอกว่าสังเกตตรงไหนเจนสองหรือเจนหนึ่งให้สังเกตตรงขอบใบนะจ๊ะถ้าเจนสองขอบใบจะแดงจ้ะ สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเป็นกระถางสุดท้ายของ อี พี นี้นะจ๊ะเมืองเกาะเกร็ดจ้ะกระถางที่สี่สิบจ้า จ้านี่ก็ทั้งหมดของ อี พี นี้นะจ๊ะมีแค่สี่สิบต้นจ้ะสวยๆทุกต้นทุกกระถางจ้ะแม่คนมือบอนบอกเลยเนาะถ้าใครสั่งไปให้เตรียมกระถางหกนิ้วกับแปดนิ้วรอได้เลยนะแล้วก็ถ้าไม่มีใบก้ามปูก็ต้องสั่งใบก้ามปูของบ้านคนมือบอนไปพร้อมเลยนะจ๊ะ ใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะจ๊ะถ้าใครเพิ่มไลน์เป็นก็เพิ่มจากเบอร์นี้เลยเนาะเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาจ้ะ ชอบต้นไหนรักต้นไหนให้บ้านคนมือบอนถ่ายรูปให้ดูได้เลยนะจ๊ะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่เนาะใครสนใจก็สั่งได้จ้ะ ถ้าจะส่งบอนสีเราก็บอกทุกคลิปนะจ๊ะ แบบเหมาเหมาจ้ะถ้าเก็บเงินปลายทางก็แปดสิบบาทนะจ๊ะถ้าโอนก็หกสิบบาทนะจ๊ะ วันนี้ก็ฝากเหมือนเดิมจะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะจ๊ะวันนี้แม่คนมือบอนลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้า